สวัสดีครับน้องๆหลังจากที่อาจารย์ปู่ ได้สิ้นบุญไปแล้ว ได้ทิ้งตำรา คัมภีร์ เบิร์โลกันเอาไว้ ให้พวกเรา ต่อไปนี้ คือการที่เราจะ ทำลิ้นเทวดา เพิ่มเติมขึ้นอีกนอกจาก คัมภีร์ เบิร์โลกันนั้น มีนิ้วเข้ามาช่วย แต่อันนี้ก็คือ ลิ้นเทวดา มีทั้งหมด หลายท่า น้องๆพอจะทราบกันแล้วหรือยัง ว่ามีท่าไหนบ้าง ถ้าใครทำได้ ถือว่าบรรลุ ท่าที่หนึ่ง ก็คือ วานอน กระดกหาง ทำอย่างนี้ กริกปลายลิ้ว ปลายลิ้น วานอนกระดกหาง ยังไม่พอ มันต้องท่าต่อไป มัจฉาแหวกน้ำ นี่คือมัจฉาแหวกน้ำ เอาไปฝึกกัน ท่าต่อไป มังกรเย้ยเมฆ นี่เรียกมังกรเย้ยเมฆ สุดท่าต่อไปนั้น ก็คือ อากงป่าตาล นี่คืออากงป่าตาล ส่วนต่อไปนั้นคืออาม่ากินหมี่ เป็นอย่างไรนั้นก็คือ อาม่ากินหมี่ ไอ้สัตว์น้ำลายไหลปิวปาก ส่วนต่อไปนั้นคือ ลงแส้สวรรค์ ฟาดลงไปที่เป้าหมาย เรียกว่าลงแส้สวรรค์ ส่วนท่าสุดท้ายท่านี้คือสุดยอด เรียกว่า นาลีเลิงระบำ ก็คือ นี่นาลีเลิงระบำ อย่าลืมนะทุกคนเอาไปฝึกใช้กันดู แล้วให้มันสำเร็จ และพวกเจ้าจะบรรลุ เทวดาไง